อ่ะรีวิวอีกตัวหนึ่งเนาะอันนี้ก็ เป็นสินค้าที่ซื้อมา แล้วก็ แกะไปแล้วยังไม่แกะเนาะแต่เพราะว่ามันมีอะไรต้องแกะดูนะฮะ ก็คือ เสียม ไม่ใช่เสียมดิจอบนะครับ ก็ จุดไฮไลท์มันคือเขาบอกเป็นตาจระเข้เนาะ นะครับแต่ว่าตอนนั้นอ่ะคือผมยังไม่เห็นเป็นอะไรเนาะเขาหุ้มมาดีเนาะดูนะฮะ ก็ ผมขออนุญาต ใช้มีดกรีดแล้วกันเนาะ หุ้มมันดีมากเลย นะครับ ตอนขนส่งมาก็ น้องคนที่ขนก็ไม่รู้เขาตื่นเต้นนะ เฮ้ยดีว่ะ มีกระดาษหุ้มมาด้วย คือตอนที่ผมสั่งก็สั่ง ในช่วงใน10 เดือน 10เนาะ ก็คือเนี่ยเราผมจะเห็นว่าผมมีไอ้เนี่ยผมไม่รู้เขาเรียกจอบเรืออะไรกันเนาะแต่ว่าคมไม่ค่อยมีแล้วฮะ อันนี้ก็ไม่รู้ของใครให้มา <laughs> ไม่มีของตัวเองนะ แต่นั้นก็เลยซื้อเป็นของตัวเองสักอันนะ ที่แรกก็กะจะซื้อแบบที่เป็นด้ามเหล็กนะแต่คิดไปคิดมากลัวว่าด้ามเหล็ก ไอ้จุดที่ออกนะมันจะ ไม่ทนก็เลย ซื้อเป็นด้ามไม้ที่แรกก็ไม่รู้ว่าไม้มัน คือพูดง่ายคือไม่เคยเห็นสินค้านะว่ามันจะเป็นยังไงอะ แต่ว่าราคาทั้งหมดนี้รวมส่งก็216 บาท ถามว่าแพงไหมถ้าเราเห็นใน TikTok มันก็จะมีตัวที่ถูกกว่า นะครับตัวถูกกว่าก็มี100 กว่าบาทก็มีหรือว่าไม่ถึง100ก็มีนะไอ้จอบนะ แต่ว่าจุดไฮไลท์มันน่าจะเป็นในที่ว่ามันบอกว่าเป็นตาจระเข้นะฮะ เดี๋ยวผมขอดูกันเนาะ มา เดี๋ยวผมขอลากมันมาทางนี้ก็รกบ้านก็รก นะครับ ก็ อันนี้ถ่ายเก็บไว้เนาะ นะฮะ ก็ เดี๋ยวแงะนิดนึงพอแล้วนะครับ เพราะว่าอยากรู้แค่ มัน ยี่ห้ออะไรแค่นั้นแหละที่เหลือก็ผมว่ามัน perfect แล้วแหละด้ามอะไรมาแล้วก็นั่นเพราะผมเข้าด้ามไม่เป็นเนาะเข้าลิ่มตัวเนี้ย นะครับผมมีจอบอยู่อันเนี้ย ด้ามมันหักผมยังทำลิ่มอะไรมันไม่ได้เลยเพราะว่าเราต้องไปหาซื้อด้ามมันมาทำก่อน แต่ว่าถ้าคนทำไม่เป็นมันก็ไม่เป็นจริงๆ นะครับ ออกมาแล้วโอ้โหเขาห่อได้ดีมากเลยนะเขาห่อกันยังไงวะเนี่ย สุดยอดเลยอ่ะ ห่อแบบแกะยากเลยแหละพี่น้อง ไม่ได้แกะง่ายเลยนะเนี่ยโอ้โห แต่ว่าน่าจะใช่นะผมว่านะ โอ้โห ดูดิครับกระดาษเขาว่ากระดาษสวมเนาะ กระดาษตัวนี้นะ ดูดิมันใช่ไหมไอ้จ้า คอกคูได รับประกัน เหล็กกล้า SK นะ SK5 คอกคูไดอ่ะมันบอกว่าคอกคูไดนะเนี่ย นะฮะที่ผมไฮไลท์คือตัวนี้มากกว่านะฮะเนี่ยคอกคูได นะครับ ก็โอเคนะ ก็ซื้อมากะว่าจะมาถางหญ้ากับขุดดินนะ ก็น่าจะโอเคเนาะเอาประมาณเท่านี้นะครับประมาณเท่านี้นะครับ ด้ามก็โอเคอยู่นะอาจจะหนักเพราะว่าเราไม่ได้ ใช้กำลังงานเนี้ยนะครับ จุดไฮไลท์คือ ยี่ห้อจระเข้นี่แหละ ก็ไม่รู้มันจริงมันเท็จเนาะแต่ว่าก็เห็นว่าคอกโคไดก็ต้องเชื่อเขาก่อน ประมาณนี้นะครับ โอเคขอบคุณมากครับ แค่นี้ฮะ ไม่มีอะไรมากนะครับด้ามก็โอเคเลยเนาะ เดี๋ยวจะมาขุดดินแล้วก็ปลูกผักกันนะจะเข้าหน้าหนาวแล้วเอาแค่นี้ครับสวัสดีครับ